โดนโจรเอาปืนจ่อหัวผมพยายามแย่งปืนแต่แย่งพลาดผมสามารถบอกโจรว่าหยอกหยอกได้ไหมครับ
เฮ้ย
ลุงเอขาหนูเพิ่งติวเสร็จค่ะลุงเอให้กำลังใจหนูหน่อยเดี๋ยวจะไปติวต่อแล้วติวค่ะพิมพ์ผิด
ขา เฮ้ย ขอ
ลุงผมจะจบ P4 แล้วช่วยเป็นเคสวิจัยให้ผมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเรื่องอะไรวะ
ผมทำวิจัยการตรวจสัมภากรระดับโลก
ด้วยนะ
ลุงครับผมเซ็งมากๆเลยครับผมทำคลิปแล้วไม่มีคนดู
นะครับ นี่มึงซิงเหรอ
ทำคลิปควงจูดี้โชว์
เหนื่อยกู
อยากชวนลุงมาเล่นหนังครับ
เรื่องอะไรวะ
สร้างจากเรื่องจริงหาพระเอกชื่อเรื่องโล้นทรชนคนหนีภาษีครับ เฮ้ยลุงข้างหลังมีควันครับลุงเอหนูมีอะไรจะถามลุงคอลึกไหมคะ
สร้างจากเรื่องจริงพ่อมึงเถอะจอ ได้ค่ะ มึงถามแต่ละเรื่องน้องคนถามสตรีมเมอร์คอลึกไหม
ลุงเอครับตอนกลางคืนผมได้ยินเสียงอะไรอยู่ในครัวพอเปิดไฟเท่านั้นละไอสัตว์พ่อหิวข้าว
เจอซอสหอยนางรำ
ลุงครับลุงเคยนั่ง stream อยู่แล้วอวัยวะเพศเกิดอาการชูชั่นเลยแกล้งของตกแล้วลงไปอมไหม
อ่ะ น้องไปนึงนะ
ไก่อะผมเจอกับเสือ 1 ต่อ
อุ้ย
1ผมสู้มันผมชี้หน้ามันมันเดินหนีเลย
เฮ้ย เฮ้ย เอาทำไมอ่ะ
มันหนีแต่มันเอาแขนผมไปด้วย ลุงเอครับเคยคิดเชิงตัดข้าวโพดไหมครับอยากกินข้าวโพดแต่ไม่มีให้กินชูวูใส่ปากซะจบจบ
อุ้ยของตกอุ้ย อุ้ยชูชันอุ้ยของตก
ลุงเอครับผมกินจีบีดกับกล้วยน้ำว่าเยเยทั้งคืนเลยครับถึกทนมากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมของดีต้องจีบีด
น้องถึกทนพ่อมึงเถอะเขาเข้าใจผิดมาหมดแล้ว
หนูธงชาติและเพลงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทยทุกคนดูดิ6 โมงละจะยืนเฉยอย่างรั่วเลยเอ
รั่วพ่อ
ลูกเอ๋ยทำไมมานั่งอ้วนอยู่แบบนี้ลุกขึ้นถือดาบแล้วไปจิบรี วิธีขอเบอร์ฉุกเฉินหน่อยผมช่วยปลาขึ้นมาจากน้ำตอนนี้ปลาดิ้นหนักมากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากกลุ่มคนเลี้ยงสีทาบ้าน
น้องเอาเบอร์ให้มันหน่อยนี้ปลามันช่วยปลาขึ้นจากน้ำเนี่ย
ลุงเอครับเคยคิดกิ้ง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  hello คุณเอใช่ไหมคะ
ฮัลโหล ใช่ค่ะ
โทรมาจากสัมภากรนะคะ ไม่ต้องร้อนตัวนะถ้าทำถูกกฎหมาย
มันกูไม่ได้ร้อนค่ะกูไม่มีว่าไม่ว่างคุย
ลุงครับทำตามนะครับ
ครับ
ลุกขึ้น
กูลุกจนเหนื่อยแล้วน้อง
หันหน้าเข้าเก้าอี้ ซอยเปิดศักราชให้มันจบจบไป ลุงเอครับช่วยลุงเอค่ะสอนหนูเล่น Minecraft หน่อยค่ะ
เฮ้ยมา
ถ้าเล่นไม่จบหนูไม่ให้ออกจากห้องนะคะ
เฮ้ย มาดี
คิดไรแก่
เอา
ลุงครับผักอะไรชอบน้อยใจครับเฉลย
ครับ ผักอะไรน้อยใจวะ
มะระมะระไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาดีกับฉัน
มาละไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาดีกับฉัน
ทายคำถามกับจิตอะไรหมายถึงลงทุนมากแต่ได้ผลตอบแทนน้อยติ๊กตอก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 เฉลยขี่ออปติมัสจับบัมเบอร์บีดแปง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 
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง
หนูชอบพี่มากๆเลยค่ะหนูดูพี่จูดี้ไปตลอดเลยจนตอนนี้จะถลอกแล้วค่ะอย่าขำสิคะหนูเขิน
สมองจะแล่นปร
Happy Birthday นะครับติดตามมาตั้งแต่3 ล้านยิ่งเหย่ายิ่งหรอยเหย่าด้วยกันยิ่งเหย่านานๆมันยิ่งหรอย Skibidi Toilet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  อ้วนจัด
วนพ่อ
ลุงเคยกินอุจจาระตัวเองไหมครับ
น้อง มึงถามตรงๆเลยเนาะคนที่ถามเคยแดกขี้ตัวเองมึงบ้าไป
เฮ้ยบักเอกุรักมะรึงมากนะเว้ยอยู่ให้กูดูนานๆนะเว้ยตอนนี้กูจะขึ้นอ2ละ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตึงจัด
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมรับซื้อแม่พันธุ์นกแสกนะครับจะมาผลิตนกแสกเจนอัลฟาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอนุรักษ์เผ่าพันธุ์ ผมโดนไฟคอกเกือบตายดีนะผมดื่มน้ำยากันไฟทัน
เฮ้ย โอ้โหดีนะมันอยู่น้ำยากันไฟทันนะ
ลูเอครับหุบหน่อยครับแม่หลับอยู่
ครับ
ลุงเอครับพ่อผมเสียแล้วครับ
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงครับจริงครับหมายถึงพ่อผมเสียไฮโลครับ
เฮ้ย
คนอะไรหล่อก็หล่อ
ขอบคุณ100ด้วยนะครับมีความรักนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณ
เอา
กรูหยอกจะ
หยอกขี้
ไป 500ฮั่นแน่หันไวจะ
ขอบ ฮันแน่พ่อมึงเถอะกูขอบคุณ super chat ในความ
ลุงเอครับแขนไปโดนอะไรมาครับโดนหลอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทเทเทเตเตเทเทเตเต
ครับ ครับ โดนอะไร
สุภาษิตอะไรหมายถึงลงทุนมากแต่ได้ผลตอบแทนน้อยติ๊กตอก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 เฉลยคีออปติมัสจับบัมเบอร์บีดแปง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 กิ้ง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 
หว่านพืชหวังผล
hello นกแสกมาแล้วหาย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 ทั้งของสมองบอกรักน้องเจหน่อยครับ
แล้วน้องเชนะครับกูเหนื่อยไปเหี้ย
JIB
เกพ่อมึงเถอะ
ไม่ใช่พ่อกูไอควาย ลุงเอสุดหล่อไซส์56อวยพรวันเกิดเด็กลุงไซส์ทูโวยอ้มคุยผมดูโวยเออทูโวยอ้มคุลุงเอทูเอทูโวยอ้มคุยผมดูอ้วนลุงเอครับผมสงสัยมากถ้าออฟติมัสวูบแสดงว่าออฟติมัสหน้ามืดหรือหัวเทียนบอดครับ แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายสักชาติราชสีห์หันหลังกากตึมอี
กากตึมพ่อ
ลุงเอครับวันนี้ผมเจอพระกินเนนครับเนนป๊อก8พระป๊อก9
มึงไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมึงด้วยนะไอ้สัส
ลุงเอช่วยผมด้วยครับผมทักหาเพื่อนชวนเล่นเกมแต่ผมพิมพ์ตกมอม้าตอนนี้มันซอยไม่พักเลยครับ
มึงกลายเป็นชวนเล่นเกย์เนาะ
ลุงครับผมสอบเข้าสรรพากรได้เคสแรกผมจะช่วยตรวจสอบลุงแบบละเอียดให้นะครับ
ไม่ต้องเสือกเลยไอ้เหี้ย
ปีอะไรมีหลายสี
ปีโป้
ถูกต้อง
เห็นไหมเก่งไหม
มุกเก่าพ่อมุงสิ
เอา
แม่มุงสิ
แม่มึงเถอะ
พูดดีๆไหว้สวยมากค่ะขอกำลังใจหน่อยครับตาซ้ายผมมองไม่เห็นลำบากมาก
เขาดูหนังอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เพราะผมผนึกปีศาจจากจีนไว้ที่ตาซ้าย
ผนึกขี้ไอ้น้องผนึกปีศาจพ่อมึงเถอะ
เมื่อไรลุงเอจะต่อยปีเตอร์เดนแมนอะครับ
เดี๋ยวกูต่อยให้จบๆเนี่ยเดี๋ยวกูไปกรุงเทพกูท้าต่อยมึงเลยดูกันดีนักไอ้กูตายโหงไปเลยไม่ต้องสไตล์มึงแล้วขอดูจมูกได้ไหมครับความฝันของผม
ลุงเอครับผมซื้อ ลุงเอครับผมสงสัยถ้า กูจะดูไมเม็ดเน็ตเงียบเงียบเงียบ
โดนเห็นไหมกูเต้นกันอย่างเดียว
เลยเอาจูดี้หนีบฝาชักโครกไหมครับ
ทุกท่าน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากใจคนมีรูพุทธิ
มาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
ผมออฟติมัสเองนะโสดนะหาลุงเอเคยนั่งปล่อยทุกข์อยู่ดีแล้วเกิดหิวขึ้นมาหยิบอุจจาระตัวเองขึ้นมากินไหมครับ
น้อง
ผมโดนรถชนแล้วสลบไปพอผมตื่นมาผมเห็นแขนซ้ายข้างเดียวครับ
เฮ้ย
อีกข้างแขนขวา
โอ้โห
ลุงเอครับผมต้องรีบไปโรงพยาบาลตอนนี้ครับ
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมกูเป็นหมอ
เอา ก็กูไม่รู้อ่ะ
ลุงเอคะสาระนะคะรูรื่นรมลุงสามารถตดได้เหมือนฮิโมะไหมคะ
ฮิโมะอะไรมึงฮะรูลื่นลมตดเหมือนฮิโมะไหมคำถามส้นตีน
ลุงเอครับลุงเอครับผมจะไปผจญภัยในป่าคนแล้วนะครับ
เฮ้ย
ใช่แล้วครับผมคือเลรสสาหร่าย
เบียวยันเลรสสาหร่ายไปผจญภัยในป่า
แอกรีขอยัดรูอิชิตันอานามาเกสุโคยหน่อยค่ะ
กูไม่มีรูอิชิตันหรอกมึงเลิกเรียกรูกูต่างๆนะ
ผักอะไรเป็นนักศึกษา
ผักอะไรวะ
มะกรูดเพราะกรูดเป็นนักศึกษานักลาเปรญญาลุงเอครับลุงเอเคยหายใจไม่ออกเลยเอาหำแยงจมูกตัวเองให้รู้สึกโล่งๆไหมครับ
กูบอกไม่ถูก
ลุงด่วนสาวสลดแฟนหนุ่มดับคาห้างดังด้านแฟนสาวให้สัมภาษณ์แฟนชอบลืมเอา power bank ออกมาด้วยจบข่าว
ดับนะครับจบข่าวซะ ไปไหนก็ไปนาที
ลาออกจากสตรีมเมอร์ไปเป็นนักเต้นเถิดถือว่ากูขอ
กูไม่ได้เคยพูดเลยกูอยากเป็นนักเต้น
หยุดอย่าขยับคิวท็อปป้ากำลังเดินผ่านปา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 
กูทะลุคิวเทออปเปอร์เดินผ่าน
ปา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  ลุงว่าชิซูกะโบไหมครับ ลุงเอครับเป่ายิงชุบกัน3 2 1กระดาษรู้นะว่าต้องทำอะไร หนูมองลุงเอเปรียบเหมือนพระจันทร์เลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
บางวันเต็มบางวันไม่เต็ม
เป็นอะไรคะหนูเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
อมควยอ่ะ
เอา อีสัตว์มึงไม่ต้องบอกกูหรอกอีเวน
ลุงเอครับคือผมไปชนไก่แล้วแพ้ควรซื้อไก่กรุมมิ่งไปชนแล้วเปิดโหมดสวรรค์ไปถอนขนไก่ดีไหม
น้องไข่กูมิ่งซื้อไข่กูมิ่งไปชน
ลุงเอเคยคิด
มันเป็นเครื่องเล็มขนนอกใจมันไม่ใช่ไก่ไข่กูมิ่ง
เห็นลุงบอกว่ากินจีบีดแล้วทำให้ตื่นตัว
แล้ว
ตอนนี้ผมแข็งปักเลยครับ ขอกำลังใจหน่อยครับผมเป็นบาร์เทนเดอร์ลูกค้าเอ่ยอามากเขย่าจนปวดหัวคูไวหมดละครับลุงเอครับทำไมรองพื้นไม่ใช้ที่พื้นครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอกำลังใจมึงเขย่าตรงนี้
เครียดมากจะจัดงานมงคลแม่กลัวพื้นที่บ้านไม่พอผมเลยสวนไปวัดใหม่ละแม่บอก
ปวดหัวโคยมึงเขย่า
อ้าวบอกแบบเดียวก็ได้ 5,000 แจ๊คครับเก็บงานเลยครับ
แต่มึงไปเจ็บหัวคอยบาร์เทนเดอร์บ้านไหนมึงไอ้
ลุงเอครับ meeting ถล่มรูปิดเสียค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
กูไปสร้างตอนไหนน้อง
ลุงเอครับผมขอเอาแท่งไก่ทอดเกาหลียัดรูต๊อกโปกีลุงเอได้ไหมครับ
น้อง
ลุงเอครับ
มันจะแท่งไก่ทอด
วันหนึ่งผม
เกาหลีจะยัดรูต๊อกโบกี
ใช่แล้วผมเป็น Skibidi Toilet ของจูดี้
น้อง
ทางขวามีคนหล่อ
เฮ้ย
คนไม่หล่อไม่ต้องหัน แต่ลุงหล่อหันได้ ล้อเล่น ลุงเอครับอะไรเอ่ยกลมๆมีรูตรงกลางติ๊กตอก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 และทำไมไม่คิดว่าเป็นห่วงบ้างหรอ ลุงเอผมอยากรู้ถ้าออโต้บทกับดีเซปติคอนแล้วมีลูกอยากรู้ลูกต้องถือสัญชาติอะไรครับ
ไม่รู้ไม่ต้องเสือกมันหรอกน้องนะมึงไปคิดไอ้
ลุงมากครับตอน
กูนะกูอยากให้ คนมานั่งดูมึงเรียน10 กว่าปี มึงไปโรงเรียนเรียนไป10 กว่าปีตั้งแต่อนุบาล1ประถมมัธยมมหาลัยมึงอยากรู้แค่ว่าออโต้บอทกับดีเซปติคอนผสมพันธุ์กันต้องถือสัญชาติอะไรไอ้
ผมเสียใจมากเลยคนที่นอนดูลุงเอกับผมเขาไม่อยู่แล้วครับ
เฮ้ยเขาไปไหนอ่ะ
เขาลุกไปเข้าห้องน้ำ
โอ้โห
มาร้องบราซิล1 2 3ชะทูชะชะทูโวยโวยผมดูโวยเออทูโวยเออลุงเอคิดว่าตอนมัมมี่ปวดครี่จะถอดผ้าพันแผลทันไหมครับ ลุงเอครับลุงเอว่าไมเมดเน็ตเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาครับสำคัญกับชีวิตผมมาก สัมพุทโธภควางอภควันตังอภิวาเทมิสาธุลุงเอครับผมสั่งซื้อไข่กรุมมิ่งมาละมันใช้เวลากี่วันถึงฟักครับ
น้องไข่กูมิ่งบ้านมึงใช้เวลาฟักเหรอ
ขอบนกับคางลุงหน่อยนะครับขอให้การชักว้าวในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเถิดสาธุสาธุ
น้องมึงจะติดปัญหาอะไรหมอยพันกันเลยประตูอะไรเอ่ย
ผมลองทำยำหมูสับจีบีตอนนี้ได้ยินเสียงอูดอูดออกมาจากจานทำไงดีครับหลอน
หลอนจัดไอ้สัตว์จีบีคือชีหมู
เริ่มแล้วกิจกรรมสานฝันหนุ่มใหญ่วัยเหงากับปาร์ตี้ถล่มโรงทานลุงไพรัตไก่อบโลง
น้องน้องกูไม่มีปาร์ตี้ถล่มโรงทานอะไรของมึงอะกดลิงก์ได้เลยนะครับ
จะไปอังกฤษทางแกงซามกุยจะส่งลูกน้องไปคุ้มกันพวกที่อยากลุยรูต็อกโบกิให้
ชูชิคือกูไม่มีรูต็อกโบกิเพราะมึงลุยหรอก
วันนี้ครบรอบ1 ปีที่ผมเสียพ่อไปทุกวันนี้กลับบ้านภาพเก่าๆที่เกนั่งรออยู่เลยซึมซึมอะลุง
สู้ๆครับน้อง
โนบิต้าเคยเปิดประตูไปไหนก็ได้ตอนชิซุก้าอาบน้ำแล้วรุมถล่มเอาควยยัดหีชิซุโอกะจนขาดกับโดราเอมอนไหมครับ
วิธีตอบแทนพ่อคือมีชีวิตที่ดีครับ
ลุงเอครับทำไมนักบาสชอบชูดบาสใส่พ่อแม่ครับ
ทำไมวะพ่อแม่เป็นห่วงพ่อแม่เป็นห่วง
เพราะรู้ว่าพ่อแม่เป็นห่วง
ไม่ได้แดกกูไอสัตว์เศร้ามากเลยลุงเอช่วยออกจากห้องไปแป๊บนึงได้ไหมหนูอยากอยู่คนเดียวสักพัก
ลุงเอครับชิซุกะจะครางแบบไหนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดเรมอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet ไอ้พวกเบียวออปติมัสเลิกเบียวแล้วบอกมาว่ามันอยู่ไหนจะไปยัดดักมัน
เออพอ
ถ้าผมคือเมกาทรอน ลุงครับเคยคิดเชิงอยากเห็นผีไหมครับถ้าเรามองลอดหว่างขาแล้วเห็นจูดี้เลยงับให้มันจบจบไป
ยังไงล่ะครับ เดี๋ยวนะอยากเห็นผีปุ๊บเอ้าเห็นหำแทน
ผมชื่อเมฆ ขอบคุณครับ
งับแม่งเลย
ใจแอนหัวนมโตเปล่าครับหยอกหยอกนะครับ
งับเลย อับ อับ จะลองเห็นผีเอ้าเหี้ยเห็นหำ
ลุงเอกราเวลาลุงเอตีมตู่ตะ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 ตู่ตะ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 ตู่ตะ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 ตู่ตะตะฝากถึงน้องน้ำรับรักกูได้ละรับงานอย่างเดียวกูก็ไม่ไหวนะไม่งั้นลดราคาให้หน่อยก็ได้
งับแม่งเลยอี อีน้ำรับรักเธอรับแต่งงานมันไม่ไหวแล้วอยู่อย่างเดียว
ลุงเอผมไปซื้อจีบีดแล้วผมทำหกนกพิราบมากินตอนนี้มันไม่บินแล้วครับมันขับเครื่องบินเท่น
เฮ้ย ทำไม โอ้โหน้องนกพิราบขับเครื่องบินเลยเหี้ยแดกจีบีด
ช่วยด้วยครับผมโดนโกงผมซื้อหมาปักมาแต่ไม่มีรูเสียบครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยด้วย
ครับ เฮ้ย
มัวแต่ขุดหาแร่แล้วเมื่อไรจะไปขุดหินปูนมั้งครับ
โอ้โหเด็ก
ไอผมมีตังอยู่ 1,590 บาทเอาไปซื้ออะไรดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาจิบรีแล้วตีกะหรี่แบบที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 เด็ด ลุงยังไม่ได้ตอบคำถามหนูเลยนะที่เพื่อนจกกีหนูคือหนูต้องซอยมันหรือไปฟ้องครูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคางจุ่ม
ไปฟ้องครูจะหนู น้องแล้วน้องไปปล่อยมันจกกีน้องทำไมอ่ะ
ลุง เอครับเวลาโงกุลเบ่งพลังแล้วกล้ามดักออกกางเกงในโงกุลเข้าวินไหมครับหรือว่าขาดไปเลย
ครับ
ลุงเอครับเคยคิดเชิงฟิตแล้วยัดจูดี้ให้จบจบ
เดี๋ยวกูลองทำดูก่อนนะ เอาไม่เอาไม่เอา เข้าวิน
ลุงเอครับอาปากหน่อยครับแตกแล้วนะครับกลืนด้วยนะครับลุงเอ
ว่าเข้าวินเพราะว่าจังหวะเนี้ยจังหวะมันฟึบอย่างเงี้ยมันเพ่งออกกล้ามมันออกเงี้ยแล้วจังหวะฟึบเข้าไปกูว่าเข้าวิน
ผมขออมครูไวของลุงเอหน่อยได้ไหมครับ
กูว่าจังหวะ เข้าวินนะเพราะว่าการที่เราจากหลักฟิสิกส์แล้วนะครับ
ลุงเอจ๋า
ว่าจ๋า
ลุงรู้จักไอ้โป้งไหมคะ
โป้งไหนจ๋า
ไม่บอก
บอกเธอ
อะบอกก็ได้โป้งเดียวพ่องตุย
โป้งไหน
เมื่อไหร่สมองจะปิดโหมดประหยัดพลังงานครับ
น้องกูไม่ได้เปิดโหมดประหยัดพลังงานไม่คว้า
ตามลุงตั้งแต่สมัยลุงเล่นเออุสลุงให้รอยยิ้มผมหายจาโรคซึมเด้าขอคุณครับลุงโทนี่
มันไม่มีโรคซึมเศร้าน้อง
ลุงเอครับเมื่อวานผมไปทะเลเจอฝรั่งเล่นน้ำกันอยู่กันเป็น10
เชื่อในตัวเองก็พอ นะครับ อย่าพึ่ง
คนผมเลยบอกว่า I want swimming เกือบตาย
การที่เราใช้ชีวิตเรา ไม่ว่าใครจะผ่านไปผ่านมาแต่เราต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้น้องแค่นั้นเลย
ประกาศจากผู้ใหญ่บ้านฝากถึงลูกบ้านชาวออโต้บอททั้งหลายเป้าหมายย้ำลุงเอ
นะครับ อย่าไปฝากชีวิตไว้กับใครน้องฝากชีวิตไว้กับตัวเองนั่นแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ลุงเอครับผมว่าไม่ต้องไปตีมังกรหรอก
จะเชื่อในตัวเองว่าตัวเองผ่านไปได้น้องนะครับเชื่อในตัวเองไว้ก่อน
ผมว่าปล่อยให้แกะให้ไก่ไปตีน่าจะมีหวังกว่า
นะครับไม่ว่ามึงเจอมันเป็นปกติว่ะ
ลุงเอครับขอไรอย่างได้ไหมครับแลกเลี้ยงกับผมเถอะครับ
สังคมบนเนี้ย ดีบ้างไม่ดีบ้าง มันจะหาคนดีแบบ มันไม่ได้น้อง
อัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทหยิบจีบีดขึ้นมาเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์แล้วยัด
นะครับ ใครจะผ่านไปผ่านมาแต่เราต้องอยู่ให้ได้น้องนะครับนั่นแหละคือสิ่งสำคัญแล้วล่ะ8-9 ปีได้23 บาท
ลุงเอรับนักศึกษาฝึกงานใหม่ครับเรียนด้านไอทีอยู่ปี 3ครับแต่มีคดีติดตัวข้อหาย่างไก่อบฟางครับ
คดีเถื่อนจัด
คุณย่าเคยพูดเอาไว้จงเดินเส้นทางแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง
คดีมึง
ลุงเอครับฟังนะยืมตัง10,000นะผมจะเอาไปโดลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากเป็น
ครับ 10,000
top donate เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่ไม่มีตังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอับสับ
มันอยากเป็น top donate มันโดนมันยืมกูก่อนน้อง
ลุงเอครับเพื่อผมที่ชื่อโก้อยากเอาแท่งหนุมานชาญสมรของเขายัดรูทวารลุงเอครับ
น้องเด็กๆอยู่นี่ทำไมมันเอาง่ายกันเต็มไปหมดไอ้อยากเป็น top donate ขอยืมตังค์หน่อย
ลุงเอครับถ้าออปติมัสปวดมันจะออกมาเป็นน็อตหรือน้ำมันเครื่องครับ
น้องคนขี้เป็นน็อต
ลุงเอครับแต่ผมดูลุงเอครับลุงเอครับลุงคิดว่าออฟติมัสมีขนทูตไหมครับ
มึงโหลดจ้า โอ้โห
ลุงเอสตรีมเมอร์มาแรงเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตาม
ถ้ามีขนตูดบอกออติมัสซื้อไข่กูมิ่ง เร็วๆลดราคาอยู่เหลือวันนี้วันเดียวแล้ว 1,590 มี3สี
กดคนละ2ทีนะครับ เมื่อวานผมไปตรวจสุขภาพมาครับหมอให้ลดน้ำตาลตอนนี้ยังขับไม่เป็นเลย
มึงควายมึงตายห่าซะไอ้เหี้ยโง่ขนาดนั้นน่ะพูดทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจครับ
ลุงเอครับถ้าออฟติมัสมีอะไรกับแฟนเวลาครางจะเป็นเสียงคนหรือเสียงแต่ครับ
ครับ
ขยับรถให้หน่อยครับ
คันไหนครับ
Country Road Take Me Home to the place I meet lone สรุปผมคันไข่ใช้ไก่แจ้มิ่งด้วย
Country Road คันไหนจ๊ะ Country Road take me home to the place I'm not
ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับ
ครับ ครับ ครับ
จะตะโกนหาพ่องูหรอ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ครับ
แต่กูไม่ผิด ติมัสมาแล้ว
มีโอกาสที่ลุงเอจะจัด meeting พบปะ FC ไหมครับหนูรอคลิปขอบคุณ กับคิวเอไม่ไหวแล้วเอาจริงๆนะน้องส้มกูไม่กล้า meeting หรอกนี่ขนาดกูอยู่นอกจอมึงจะยัดด่ากูกันให้ได้แล้วมึงนึกภาพตอนกู meeting แล้วหันไปข้างหลังไอสัตว์คนยืนเป็นร้อยยืนถือหมูยอแบบเนี้ย
ช่วยขายครับเครื่องดื่ม คอมบีดี โกนหม้อย
กูจะกล้าจัดเหรอ
พวกนี้แพงครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอต้องโด
แบบขนาดกูอยู่แบบคนละที่คนละจังหวัดกับพวกมึงอ่ะ
ลุงเอเคยคิดเชิงฟิสิกส์ไหมครับถ้าเอาจีบีดยัดรูและวอนไฟกระป๋องจะขยายตัวเชิงความร้อนเท่าใด
มึงยังแบบจะยัดกูตลอดเวลา ถ้ากูไปจัดบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปจัด วันนี้ที่นี้เวลานี้ที่นี่กูรับรองเลยกองทัพถือหมูยอกันเพียบ
หวัดดีครับ ลุงเอครับหมอบอกผมอยู่ได้อีกไม่นานผมถามหมอว่าทำไมหมอบอกคลินิกปิด
ครับ เฮ้ย
2 ทุ่ม
ไปต้นเตะไปตายไหนก็ไปมึงไอ้เหี้ย
คิดถึงจังขอหอมหน่อย
เฮ้ย
อาบน้ำแป๊บเดี๋ยวมาเทอาหารให้นะลูก
ด้วยได้ไหม
หมูยอ56 SPD เซลใหม่ครับ
น้องกูไม่เคยเอาหมูยอให้พี่ดียัดน้อง กูยัดกับเขาไปหมดเลยเหรอ
บอกลุงเอครับมองดูดาวดวงที่สว่างนั่นสิครับเหมือนลุงมากดาวซินโดรม
ครับ เหมือนตรงไหนวะ โอ้โหเหมือนมากเลย
เสก
ลำให้มันดังอ่ะ
สันสุขพิมายหรือเสกโลโซเป็นมือกีตาร์และนักร้องนำวงโลโซ
อ๋อ ครับ ตกใจหมดเลย
เมื่อกี้ด่ากูทำไมเอาไปหมื่นแปด
ยังไม่ได้ด่าเกือบด่าครับยังไม่ทันครับยังไม่ทันได้อ้าปากได้ด้วยเหรอวะน้อง
อโยบายลุงเอคะวันนี้วันเกิดหนูลุงอซอยเก้าอี้ให้หนูไปด้วยอวยพรไปด้วยให้หน่อยได้ไหมคะลุงเอครับผมเข้าเว็บกำลังจะช่วยตัวเอง
Happy birthday to
แต่เจอลุงเอผมเลยช่วยตัวเองกับลุงแทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออปติ
you Happy birthday to you
มัสเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ลุงเอให้กำลังใจผมหน่อยครับพอดีผมป่วยเป็นวัณโรคกระดูกแล้วไม่รู้จะหายไหมผมชื่อโดโซลุงเอครับผมกำลังจะโดนออฟติมัสเอาจูดี้คราบน้ำมันยัดรูทเลิฟพี่ของผมแล้วครับ
มึงอย่าเบียวออปติมัสกันเถอะครับกูไหว้เลยน้องมึงเลิกเบียวออปติมัสกันเถอะนะครับ
คืนผมตื่นมาผมนึกว่าบ้านไฟไหม้ผมเข้าไปในครัวผมเจอพริกเผา
เฮ้ย โอ้โห
ลุงเอครับเวลาออปติมัสเสียต้องไปที่เทศบาลหรืออู่ซ่อมรถครับ
ขา มึงรู้ไปทำไมวะน้องนะกูถามในประเทศไทยออกวิชาออปติมัสตอนไหนเนี่ย
ลุงเอครับลุงเอปรึกษาเรื่องความรักทีผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นคนแต่ผมชื่อหมูจะจีบติดไหม
ปรึกษาเรื่องอะไร มึงแค่ชื่อหมูเนาะมึงไม่ได้เป็นหมูอีถามจริงๆเวลาลุงไปข้างนอกมีระแวงหลังไหมกูระแวงตลอดจริงๆคนขอถ่ายรูปนี่
จี มีเส้นหมออ้อยออกมา ลุงเอ มีอารมณ์มาก
กูแบบเชื่อไหมอันนี้กูพูดจากประสบการณ์จริงนะลุงเอครับลุงเอครับใช่ลุงเอไหมครับขอถ่ายรูปหน่อยกูก็ ครับครับครับแล้วกู
ลุงเอครับ ตาเล้งบอกว่ารักเหมือนกันครับ
อ่ะมึงดูนะสมมติว่าเขากำลังจะขอถ่ายรูปกูปุ๊บขอถ่ายรูปหน่อยครับพอมันมาใกล้ปุ๊บกู ขมิบรูซีฟู้ดด้วยก่อนเลยอะ นี่แหละ
มองไรเล่นเกมไปดิเพราะงี้ไงถึงไม่ได้ไปตีมังกรสักทีละ
สมมติว่ากำลังจะถ่ายตอนแรกผ่อนคลายอยู่พอมันมาใกล้ๆปุ๊บ
ลุงเอคะ 1 บวก
อย่างนี้เลยนะ
1ได้เท่าไหร่ครับติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่แหละ ลูกขมิบซีฟู้ด
ลุงเอครับนายกคนไหนชอบช่วยเหลือประชาชนครับ
ครับ
ประยุทธ์ดันโซฟา น้องโน่ให้กำลังใจนะครับ
นี่ช่วยเหลือละไอ้แค่ดันโซฟากูก็ทำได้เถอะแม่ประยุทธ์ดันโซฟา กูก็ดันให้ได้เถอะโซฟามึงมานี่
ผมออฟสาวมาคนหนึ่งครับ พอไปถึงที่ห้องเขาแปลงร่างแล้วเขาบอกว่า ออโต้บทรวมตัวผมควรทำไงดี ลุงครับวันนี้ผมเศร้ามากเลยครับทำไมพ่อมึง
มึงออฟสาวหรือมึงออปติมัส ฮะมึงไปออฟสาวหรือมึงไปออปติมัสดิ
นี้
กูจะบ้าแล้วน้อง
ชักวาวยามดึกครับ
คลิงคลุงคลิงคลุงคลิงคลุง
ลุงเอคะถ้าออฟติมัสไพม์ต้องการทำลูกจะใช้เจลหล่อลื่นหรือน้ำมันเครื่องขมันสำคัญกับหนู
เนี่ย
ลุงเอครับนักร้องคนไหนชอบพาเพื่อนเล่นบาสติ๊กตอกติ๊กตอก
ครับ นักร้องชอบพาเพื่อนเล่นบาสใครวะ
เฉลยสิงโตนำชูด ลุงเอครับ ช่วยประกาศหาตู้โทรศัพท์มือสองให้ทีครับ หลังๆผมทำงานยากมากเลยครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากซูเปอร์แมน ลุงเอมี plan จะเปิดทริปขับจักรยานจากอุบลไปภูทับเบิกไหมชื่อ
ไอ้เหี้ยซูเปอร์แมนทำงานยากเขาเก็บตู้เถอะ
ถ้าเป็ดโปรมาจ้างลุงเอจะกินให้ดูไหมครับ
น้องน้องคนเหี้ยรีวิวเป็ดโปรแดกกูว่าขัดห้องลงห้องน้ำเขาว่าไป
บอกนักร้องคนไหนเป็นหัวหน้าเอวีติ๊กตอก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 ตอกติ๊กติ๊ก
ใครวะ
เฉลยสิงโตนำโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
สิงโตนำโดไหนมึงอะน้อง
ลุงเอคะถ้าออฟติมัสต้องการป้องกันต้องใช้ถุงยางหรือผ้าคลุมรถคะสำคัญกับหนูค่ะสเปคเลย
ครับ
ลุงเอครับ วันนี้วันเกิดผมอวยพรวันเกิดผมหน่อยครับ
คนใช้ผ้าคลุมรถ
ลุงเอจำผมได้ไหมครับ
จำได้ครับ
ผมโดครั้งแรกครับ
อ๋อ คุ้นๆเฉยๆนะ อาจจะคุ้นๆนะครับ
ข้าคือออปติมัสตอนนี้ข้าหลบหนีจากการไล่ล่าของ
มึงอย่าพอกันแล้วน้อง
ทีไอล้น
นี่กูจะแบนคำว่าออปติมัสแล้วกูประสาทจะแดกเลยอี
ลุงเอครับถ้าเราเลีย
ครับ
TAD แต่ดอออปติมัสมันจะออกมาเป็นจาระบี น้ำมันเครื่อง
น้องๆมึงเลิกสงสัยเรื่องจังไรเถอะอี
ลุงครับออะไรจะช่วยโลกครับติ๊กตอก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 ออโต้บทรวมพลัง
น้องออโต้บอทอีกแล้วไอ้กูจะตายขอของง่ายอ่ะ
ลุงครับเคยคิดเชิงป้องกันตัวไหมครับ
ยังไงครับ
กลัวว่าแฟนคลับจะจับยัดดากเลยชิงยัดเองก่อน ผมออปติมัส
ลุงเอครับขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
จะขอเอาแท่งมหาประลัย
ลุงเอครับขอถ่ายรูปหน่อยมึงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยมึงอย่าเข้ามากูขอก่อนเลย
รู โอ้ลุง ฟันที่ดีต้องจีบีดเครื่องดื่มที่ดีต้องไข่กลุ่มมิ่งเครื่องโกนขนน้องชายต้องอีเฮฟซีพู ครูบาช่วยลุงเอด้วยครูบาช่วยลุงเอด้วยสรรพากรจะจับตัวลุงเอไป
เบียวยันครูบา น้องครูบาช่วยลุงเออะไรมึงอะ
บาวู
ฉันคือหมาป่าเดียวดาย
หนูชอบลุงเอมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
ยิ้มสวยๆหน่อยค่ะ แกรกแกรกอีดอีดเอียดเอียด
ทำอะไรอ่ะ
ขูดหินปูนให้แล้วค่ะ
เหรอน้อง
ขอทำตุ๊กตาลุงเอได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตุ๊กตายาง
ทำไปซะแล้วก็เด้ามากเลยจะได้ไม่ต้องยัดด่ากูดีเหมือนกันทำมาเลย
ลุงเคยคิดเชิงออปติมัสพรามไหมครับดูออปติมัสในโรงหนังแล้วเห็นมันแปลงร่างเลยนึกคึกใจถกกางเกงแล้วอมควยเลย
เกี่ยวอะไรกับดูตอนดูออปติมัสพราม
ออโต้
แล้วไปกูไปถกกางเกงเฉย
ที่สุดติ๊กตอกติ๊ก
เดี๋ยวนะกูดูออปติมัสพรามอยู่ดีๆกูอยู่เฉยสนุกจังเลยเฮ้ยนึกคำใจถกกางเกงออกอมหำตัวเองมันเกี่ยว
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับพรุ่งนี้จะขึ้นบินวันแรกตอนนี้ซักจีวรรอแล้วครับตื่นเต้น
ต่อจากนั้นก็
ออปติมัสแข่งกับวีใครจะชนะครับติ๊กตอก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 โดมินิกโทเรโต ลุงเอครับบอกรักหน่อยครับชื่อนนท์ เอกรอบอกรักอะไรพระเจ้ากด space bar
ต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีด
โอ้ยยังเลยลุงเอช่วยด้วยค่ะน้ำว่าแฟนพุ่งเข้าตาหนูค่ะแสบตามากเลยแต่ว่าจะให้พุงเข้าปาก ลุงเอคิดยังไงครับที่ลุงเอเคยคิดเชิงสุขอนามัยแล้วนึกครื้นใจก้มลงไปดมไข่แล้วเหม็นเลยเอามีดมาตัดไข่ไหมครับ
น้อง
กระสุนหน่อยครับ3 2 1ตะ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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคาน secret
น้องมึงเหม็นหำแทนที่มึงจะหาวิธีใช้ไข่กูมิ่งโกนแม่มันหมักหมมไหมหรือว่าไปล้างไหมมึงตัดหำทิ้งเลยได้น้อง
ซ้าย
ณเดชน์
หาพ่องหรอ
เอา
มองทำไม
เอา
เอาไป18ก้มหน้าเป็นเกย์มองอีกละ ใช่
กูไปบอกมึงกันตอนไหนว่ากู
ระดับนี้ไม่แบล็กก็บลู ลุงเอไม่ต้องกลัวสรรพากรหรอกครับ เขารอให้ลุงเอรวยเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเล่นงานทีเดียว
พูดรวยเต็มที่พ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับผมกำลังจะบวชแล้วครับตอนนี้หาหมอทำขวัญนาคพร้อมลงเรือครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากลูฟี่ ลุงเอเคยคิดเชิงผสมไหมถ้าไม่มีไก่ต้มจีบีดเลยเอาไข่กลมมิ่งไปต้มแทนเพื่อความอูมามิของสาหร่าย
น้องบ้านพ่อมึงเอาไก่นี่ไปต้มเลย
ขอสาระค่ะตีลังกาสามตลบมาซอยโต๊ะให้โยกเลยลุงเอครับวันนี้มีคนสาวมาทักถามว่ามีเบอร์ไหมผมตอบว่ามีบ้างเวลานอนน้อย ลุงเอครับถ้าออปติมัสบวชต้องโกนหัวหรือเปิดประทุนครับ ลุงเอครับลุงเคยใส่แว่นแล้วแว่นมันมัวเลยชูหูแล้วเอาน้ำทำมาเช็ดแว่นไหมครับ ลุงเอครับฟังนะครับแล้วตั้งสติสรรพากรมาหนีไปหลบเร็ว
ครับ
สนับสนุนลุงหน่อยลุงเอถือ GBT แล้วโฆษณา ลุงเอผมจริงจังนะครับนี่ก็เทอม2แล้วนะเมื่อไหร่จะเซ็นกยศให้ผมสักทีมันสำคัญต่อการเรียนผม
สัตว์เนี่ย จริงจังอีกแล้ว น้องกูไม่ใช่พ่อมึงครับกูจะเก็บเงินสักก้อนแล้วกูเลิก stream นะกูจะไปเปิดโรงเรียน
สงสัยมานานแล้วว่าครับว่าถ้าโลกเรามีซอมบี้จริงๆลุงจะเอาจูดี้ของลุงออกมาช่วยโลกไหม
คนไทยหัวใจเบียว นะ ไม่ต้องเรียนแล้วพวกมึงหนังสือนะมานั่งคุยกับกูเลยนั่งเบียวกันเนี่ย
ลุงเอครับระหว่างวันพีชจบกับลุงเอหล่นไมครับจบอันไหนจะจบก่อนกันครับ
เฮ้ย คุยอ่ะวิจัยตับจ้าจ้าจ้า เนี่ยแล้วอีกฝั่งมุมห้องก็เว้ย
คนดูครับเมื่อกี้ที่ลุงอยู่ดีๆผลิตแกใช่ช่องว่างแก้กางเกงในเข้าวินนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็ เนี่ย นะ เดี๋ยวกูเนี่ย จะเปิดโรงเรียนนะครับคนไทยหัวใจเบียวครั้งที่หนึ่งนะครับนะกูจะเปิดสอนนะฮะคือมุมหนึ่งก็
เมื่อวานผมไปโรงพยาบาลมาผมเสียใจถึงกับสุดเลยหมอบอกว่า
อีกมุมหนึ่งก็
คลินิกปิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอเถื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอเนนคุณ
วันพีชนะมีอยู่จริงนะ
ลุงเอลองใช้ไก่ให้ดูหน่อยครับ
อีกวันก็ คาบดาบอยู่อีกตัวหนึ่งอะ อีกตัวหนึ่งก็วิ่งมุมห้อง
มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลข2ขับตรงไปอีกเจอไฟไหม้แล้วเอาถังดับเพลิงยัดรูคุณธรรมช่วยดับไฟ
วิ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งก็แบบ อีกตัวหนึ่งก็แบบกำลังขับรถมา บูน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 
ผมจะมาเฉ
ปั๊บปั๊บ
กลโกงหลอกเด็กตังคนดู1
ปั๊บ ปั๊บ
บาทอะไรนะเป๊ปหนึ่งน้องพูดดังๆให้กลบเสียงโดเนทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมประธานเด้
ปุ๊บ ข้าคือ ออปติมัสพราม เนี่ย
ลุงเอครับคางให้ฟังหน่อย ลุกขึ้นกูบอกให้ลุกขึ้นที่จีบีดไปที่โซฟา แล้วจักรยานอากาศให้โดนจีบีด มีคำถามค่ะหนูอายุ16มีลุงเก๋ๆมาจีบหนูฟาร์มของจากมันได้ 50,000 แล้วควรเหลี่ยมแจ้งความเลยไหมคะ
ปรึกษากูแต่ละเรื่อง
ลุงเอครับผมขอยืมลุงเอครับผมเจอชื่อลุงในเฟซด้วยครับ
ดีๆทั้งนั้น ชื่ออะไรอ่ะ
ลุงไปกดถูกใจเพจรู้เท่าทันวิธีหนีภาษี
รู้เท่าทันบ้านป้ามึงเถอะอีน้อง
ตอนพี่เปายังไม่มาลุงเอบอกพี่เปากูเอเล็กครับ
น้องน้องมึงอย่าจังไร
นักร้องลูกทุ่งคนไหนโคยใหญ่ติ๊กตอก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 เฉลยทศพลฮัมมโหฬาร
มงแขงแกงโคอีกอ่ะพวกมึงอ่ะ จังไร
ลุงเอครับออปติมัสพรามต้องต่อพรบไหมครับ
ครับ มึงเลิกคุยเลิกออปติมัสพรามเถอะน้องกูจะแปลงร่างแทนแล้วครับ
ออโตบอทอัปเดตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอรูขยายถัง 95เต็มถัง
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเปิดทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด
ลุงเอค่ะหนูรอลุงเอจบมังกรตั้งแต่หนูหนุ่ม 0.6 ตอนนี้หนูจบปริญญาตรีแล้วค่ะ
เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี
ลุงครับว่าอะไรน่าเคารพที่สุดติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็
ลุงเอบอกรักพี่แกหน่อยครับ
โบกสะบัดแขนโบก
กระทิงแดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอแปรเปลี่ยน
ซ้าย ขวาโบก โบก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 
ขอสอบถามครับถ้าบับเบิ้ลดีควันดำอันนี้เกิดจากท้องผูกหรือน้ำมันหมดเครื่องอายุครับ
โบก ลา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